เออบ่ธรรมดามีกิจกรรม
สวัสดีครับ ดูนะครับ กว่าพวกเจ้าที่ได้เต้นเด้อครับกว่าพวกเจ้าที่ได้เต้นหนาหันเนี่ยมันธรรมดาเด้อครับ มึงคอนวอยแต่ละอายครับมึง
อ่า
มึงเด้อครับ
ของเจนี่นั่น
อ่าเวทีกำลังขึ้นครับ คอนวอยเนี่ยลิ้นหอยแล้วครับ กว่าพวกเจ้าที่ได้เต้นนี่มันธรรมดาเลยเบื้องหลังของการแสดงนี่
น้ำเย็น
เออผู้ใดเปิดไฟไปก็กรุณาปิดในน้ำเนี่ยครับ <laughs> รู้สึกว่าสุดยอดแล้วครับนี่ สิสุกแล้วครับนี่
เป็นไงเนาะเจ้าเนี่ยเนาะ
มึงเอาได้ครับ
เอ้ยเขาให้
ว่าจะได้เป็นเวทีมากว่าจะได้เต้นนั้นนะครับ
อย่าพนักดาลาดหนองคุณจากจังหวัด
เริ่มทำการแสดงแล้วครับเนี่ยครับ
ธุรกิจการอ่า
เขาคมได้ว่าจะทิดรอบแล้วครับนี่
เอาแถว
ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ซับตะไคร้ให้น้ำด้วยครับ
หยังจังได้บุญ
เออ กดไลค์กดแชร์น้ำด้วยครับ
เออกันใจใสใจเป็นบุญพี่น้องกับโห่แซว
ขอบคุณครับขอบคุณ
ดูดูด่า
นี่ครับเบิ้งเอาครับคอนวอยครับ ลิ้นหอยเมื่อแล้วครับคอนวอย ไอ้หนึ่งสลบแล้วครับคอนวอย
นั่งรับ
เบิ่งได้ครับเบิ่งเด้อ
บ่เคยพอดอก